สวัสดีค่ะ วันนี้ทางร้านพัฒนาการเฟอร์นิเจอร์ มีตู้กับข้าวและอ่างล้างจานมานำเสนอค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ทางร้านมีสินค้าประเภทใช้ในครัวเรือนมานำเสนอ มีตู้กับข้าว อ่างล้างจาน แบบมีท่อนบนวางคว่ำจาน ได้สะดวกสบายและตู้ครัวเอนก็ประสงค์ที่ปูด้วยกระเบื้องใช้ วางแก๊สหัวคู่ได้ด้วย หรือใช้วางหม้อหุงข้าวกาน้ำร้อน ตู้อบและใช้งานได้ครบครัน ข้างล่างใช้เก็บกับข้าวและความจานได้ ด้วยสนใจสินค้าซื้อได้แล้วที่ร้านพัฒนาการเฟอร์นิเจอร์ อีกอย่างทางร้านยังมีบริการส่งสินค้าให้ฟรีถึงบ้าน นี้เป็นแค่เพียงบางส่วน ทางร้านยังมีสินค้าประเภทตู้เสื้อผ้าเตียงที่นอน หรือจะเอาทั้งชุดสุดคุ้ม ทางร้านก็มีพร้อมให้บริการสนใจโทรเลย 0814871909 หรือทักแชทตามเพจร้านพัฒนาการได้แล้วค่ะ ค่ะ ช่วงนี้ก็ใกล้สิ้นปีแล้ว ทางร้านมีจัดโปรโมชั่นลดหนักจัดเต็ม ลด 50-80% สินค้าบางรายการกันเลยทีเดียว ยิ่งลูกค้าท่านใดมองหาที่นอนดีๆ คุณภาพดีแก้ปัญหาเรื่องปวดหลัง และราคาถูกทางร้านมีให้เลือกหลายรุ่น มาค่ะ มาหาซื้อสินค้าอยู่ในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ลดหนักจัดเต็มที่ร้านพัฒนาการเฟอร์นิเจอร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เฟอร์นิเจอร์พัฒนาการมีตู้กับข้าวและอ่างล้างจานมานำเสนอ